ความจำเป็นในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับจะต้องสอดคล้องกับความสำคัญของงาน ซึ่งประกอบด้วย KSA นะครับ K ตัวแรกคือความรู้หรือว่า knowledge นะครับตัวที่ 2 คือ skill หรือทักษะ ตัวที่ 3 คือ attitude หรือว่าทัศนคตินะครับซึ่งแนวทางในการวิเคราะห์หาความจำเป็นของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับอันแรกคือวิเคราะห์บุคคล หรือว่า personal analysis นะฮะคือการวิเคราะห์พนักงานรายบุคคล เป็นการวิเคราะห์ที่ตัวพนักงานและผลการปฏิบัติงาน เพื่อกำหนดว่าจะต้องพัฒนาความรู้ทักษะหรือทัศนคติประการใดบ้างที่จำเป็นในการทำงาน จากการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงาน และหาสาเหตุของการปฏิบัติงานที่ต่ำกว่าเกณฑ์หรือเป้าขององค์กร ขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ KPI และ Competency KPI นะครับย่อมาจาก Key Performance Indicator นะฮะ KPI คือเครื่องมือที่ใช้วัดผลการดำเนินงาน หรือประเมินผลการดำเนินงานในด้านต่างๆ ซึ่งสามารถแสดงผลของการวัดหรือการประเมินในรูปของข้อมูลเชิงปริมาณ เพื่อสะท้อนประสิทธิภาพประสิทธิผลในการปฏิบัติงานขององค์กร หรือหน่วยงานภายในองค์กร ซึ่งขั้นตอนการสร้าง KPI เนี่ยนะครับมีทั้งหมดหลายขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับคือการกำหนดวัตถุประสงค์ หรือผลลัพธ์ที่ต้องการ 2 คือมีการกำหนดปัจจัยสู่ความสำเร็จ หรือปัจจัยวิกฤตที่สัมพันธ์กับวัตถุประสงค์ หรือผลลัพธ์ที่องค์กรต้องการ เช่น ปัจจัยด้านคุณภาพ ปริมาณ ต้นทุน การส่งมอบ ความพึงพอใจ ความปลอดภัย และการเพิ่มผลผลิต 3 คือการกำหนดตัวดัชนีชี้วัดที่สามารถบ่งชี้ความสำเร็จ ประสิทธิภาพ ประสิทธิผลจากการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ หรือผลลัพธ์ที่องค์กรต้องการ ซึ่งสามารถแสดงเป็นข้อมูลในเชิงปริมาณ และกำหนดสูตรในการคำนวณรวมทั้งหน่วยของดัชนีชี้วัดแต่ละตัว 4 นี่คือการกลั่นกรองดัชนีชี้วัด เพื่อหาดัชนีชี้วัดหลัก โดยจัดลำดับและกำหนดน้ำหนักความสำคัญของดัชนีชี้วัดแต่ละตัว 5 คือการกระจายดัชนีชี้วัดสู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 6. การจัดทำ KPI Dictionary โดยระบุรายละเอียดที่สำคัญของดัชนีชี้วัดแต่ละตัว เช่น ชื่อของดัชนีชี้วัด ความสำคัญ คำจำกัดความ หรือคำนิยามของดัชนีชี้วัด สูตรในการคำนวณ หน่วยของดัชนีชี้วัด เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันของผู้ที่เกี่ยวข้องในการนำดัชนีชี้วัดไปใช้ในการปฏิบัติงาน ลักษณะของดัชนีชี้วัดที่ดีมีลักษณะอย่างไรนะครับ ข้อ 1 คือสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ ภารกิจ และกลยุทธ์ขององค์กร ข้อ 2 คือควรแสดงถึงสิ่งที่มีความสำคัญต่อองค์กรและหน่วยงานเท่านั้น ซึ่งดัชนีชี้วัดที่มีความสำคัญต่อองค์กรและหน่วยงานมี 2 ลักษณะก็คือ ดัชนีชี้วัดที่แสดงผลการดำเนินงานที่สำคัญขององค์กร แล้วก็ดัชนีชี้วัดกิจกรรม หรืองานที่สำคัญ ซึ่งหากผิดพลาดจะก่อให้เกิดปัญหาร้ายแรงในองค์กรหรือหน่วยงาน ส่วนข้อ 3 คือประกอบด้วยดัชนีชี้วัดทั้งที่เป็นด้านการเงิน และดัชนีชี้วัดที่ไม่ใช่การเงิน ข้อ 4 คือประกอบด้วยดัชนีชี้วัดที่เป็นเหตุ และดัชนีชี้วัดที่เป็นผล ข้อ 5 นะครับคือต้องมีบุคคลหรือหน่วยงานรับผิดชอบดัชนีชี้วัดทุกตัวที่สร้างขึ้น ข้อ 6 ดัชนีชี้วัดที่สร้างขึ้นควรเป็นดัชนีชี้วัดที่องค์กรหรือหน่วยงานสามารถควบคุมผลงานได้ไม่น้อยกว่า80%ข้อ 7 คือเป็นดัชนีชี้วัดที่สามารถวัดผลได้ และบุคคลทั่วไปเข้าใจ ไม่ใช่เพียงผู้จัดทำเท่านั้นที่เข้าใจ ข้อ 8 คือต้องช่วยให้ผู้บริหารและพนักงานสามารถติดตามการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญขององค์กรได้ นอกเหนือจากการใช้ดัชนีชี้วัดเพื่อการประเมินผลงาน ส่วนข้อ 9 ก็คือว่าตัวดัชนีชี้วัดที่ดีจะต้องไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งภายในองค์กร ยกตัวอย่างนะครับดัชนีชี้วัดนะฮะจำนวนของลูกค้ารายใหม่ หรือว่าเปอร์เซ็นต์ลูกค้าใหม่ที่ซื้อสินค้าจำนวนลูกค้าไม่เหมาะสม มูลค่ายอดขาย ปริมาณยอดขายจำนวนรายการ หรือเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งการตลาด เปอร์เซ็นต์ลูกค้าที่ซื้อต่อเนื่องจำนวนชิ้นงานต่อเดือน หรือจะเป็นจำนวนชิ้นงานต่อคนต่อชั่วโมง